โอ้ คุณยายรดน้ำปกติหรือว่าน้ำอะไรเนี่ยคุณยาย
ปุ๋ยหมัก
ปุ๋ยหมัก
ขี้หมู
อ๋อ ปุ๋ยขี้หมู
ขี้หมูขุน
ขี้หมูขุนใช่ไหม
เออ ขี้หมูขุน ถ้าขี้หมูธรรมดามันบ่พุก
ไม่ อ๋อ
มันบ่เข้ม
อ๋อ มันไม่เค็ม มัน อ๋อ ก็เลยต้องใส่
เอาขี้หมูขุน
น้ำขี้หมูขุนเนาะ โอ้
หมักไว้ หมักไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว
หมักไว้ตั้งแต่ปีก่อนนู้น ปี 66 อ๋อ แล้วก็ผสมน้ำ อัตราส่วนน่าจะ 1 ต่อ 3 เนาะ อ๋อ อัตราส่วน 1 ต่อ 3 อัตราส่วน 1 ต่อ 3 นะครับ อัตราส่วน ปุ๋ย 1 ขัน น้ำ 3 ขันนะครับ เอาไว้รดผักหวานนะครับผม ไว้รดผักหวานนะครับ
เร่งยอด
เร่งยอดนะครับ เร่งยอด ไม่ใช้ปุ๋ยเคมีนะครับ ใช้ปุ๋ยชีวภาพนะครับผม เป็นปุ๋ยกินขี้หมูนะครับผม
จะเน้น
ครับ จะเน้นยอด ดูสิครับท่านผู้ชมว่ายอดสวยหรือไม่สวย ดูสิครับ เนี่ยครับผม แตกเต็มไปหมดเลยนะครับ เก็บทานแทบไม่ทันเลยนะครับ ก็เพราะว่าได้ปุ๋ย ปุ๋ยดีนะครับผม เป็นปุ๋ยชีวภาพนะครับ เป็นปุ๋ยขี้หมูนะครับผม เป็นปุ๋ยขี้หมู เป็นปุ๋ยชีวภาพนะครับ อันนี้ก็คือแม่ก็ใส่อีกแล้วนะครับ นางอายุ 70 แล้วนะ แต่ว่านางมีความรู้นะ นำความรู้ที่ได้รับจากการไปฝึกหัด ไปฟังบรรยาย ไปอบรม ก็นำความรู้นั้นมาใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับ มาใช้ให้เกิดประโยชน์ น้ำนี้น้ำประปาหรือว่าน้ำบาดาล น้ำประปาหรือน้ำบาดาลเนี่ยแม่อันนี้
น้ำบาดาล
อันน้ำบาดาล อ๋อ ก๊อกนี้น้ำบาดาลนะ อันนี้แม่ก็จะมาปลูก มาให้ปุ๋ยอีกแล้วนะครับ นะครับ เนี่ยครับท่านผู้ชม รดที่โคนเลยนะครับ ให้ปุ๋ยนะครับ ไม่ได้ทิ้งไว้เฉยๆ นะ ไม่ได้ทิ้งไว้เฉยๆ นะ ต้องใส่ปุ๋ยด้วยนะ ดูสิครับ น้ำสีเขาจะเข้มๆ นะครับ น้ำสีจะเข้มๆ นะครับ
สองต้นต่อบัว
อ๋อ สองต้นต่อบัวเนาะ เนี่ยครับผม เนี่ยก็คือเกิดจากการใส่ปุ๋ยนะครับท่านผู้ชม เนี่ยครับผม ปุ๋ยเป็นปุ๋ยธรรมชาตินะครับ เป็นปุ๋ยขี้หมูนะครับผม ปุ๋ยขี้หมู ปุ๋ยขี้หมูหมักนะครับ เราเอาขี้หมูนั้นไปหมักไว้ 1 ปีนะครับผม ไปหมักเป็นปุ๋ยชีวภาพนะครับ หมักไว้ 1 ปี แล้วก็ส่วนผสมก็คือน้ำหมักชีวภาพนั้น 1 ขัน ต่อ น้ำธรรมดา 3 ขันนะครับผมก็จะได้ปุ๋ยชั้นดีทำให้ผักหวานของเรานั้นสวยงามนะครับผมสวยงามมากเลยนะครับผม สวยงามมากเลยนะครับ เนี่ยครับเก็บทานตลอดเลยครับ 3-4 วันเก็บ 3-4 วันเก็บนะครับ 3-4 วันเก็บ 3-4 วันเก็บดูยอดผักหวานสิครับท่านผู้ชม ดูยอดผักหวานนะครับ อวบอ้วนมากนะครับผม อวบอ้วนมากเลยนะครับท่านผู้ชมครับ อวบอ้วนมากเลยนะครับ เนี่ยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวนี้ก็จะได้เก็บอีกที่หนึ่งแล้วไม่ไหวแล้วแก่ นะครับ แก่ เราก็จะได้ใส่ปุ๋ยขึ้นมาเพื่อที่จะให้ผักหวานของเรานั้นได้อวบอ้วนแล้วก็ จะได้มีผักหวานทานตลอดนะครับ ถ้าเกิดว่าเราทำอย่างนี้เรากินได้ตลอดปีได้ไหมแม่ เราเก็บทานตลอดมันจะออกยอดตลอดไหม มันจะออกยอดตลอดไหม มันจะออกยอดตลอดหรือเปล่าเอ่ย คุณแม่ คุณแม่ แม่ ถ้าเกิดว่าเราเก็บทานตลอดมันจะออกยอดตลอดไหม โอ้แม่บอกว่าออกยอดตลอดทั้งปีนะครับ เราก็
ถ้าบ่เก็บมันก็หยุด
อ๋อถ้าไม่เก็บมันก็จะไม่โตนะครับไอ้ถ้าเกิดว่าเราไม่เก็บเขาก็จะหยุดเขาก็จะหยุดโตนะครับ เพราะนั้นเราต้องเก็บทานนะครับ ถ้าเราไม่เก็บมันก็จะแก่นะครับ ผมแต่ถ้าเราเก็บตลอดตลอดเขาก็จะออกให้ทานตลอดทั้งปีนะครับ ผม เราก็ได้ทานผักหวานทั้งปีนะครับ ผม เสียดายปลูกไม่เยอะนะครับ ปลูกไว้แค่ 6-7 ต้นนะครับ ถ้าปลูกไว้เป็น10 ต้นก็อาจจะได้ขายได้นะครับ ผมเนี่ยครับท่านผู้ชม เนี่ยครับ ผมยอดผักหวานนะครับ ผักหวานปลูกนะครับ ผักหวานปลูกนะครับ อันนี้ยอดโตแล้วข้างบนเราจะต้องเก็บละ ไม่ไหวแล้วจะต้องเก็บแล้วถ้าไม่เก็บเดี๋ยวเขาก็จะแก่ เขาแก่เขาก็จะไม่แตกยอดขึ้นมาให้เราได้ทานนะครับ ผม สำหรับ การใส่ปุ๋ย ผักหวานก็ คงจะแนะนำเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ กดไลค์กดแชร์นะครับผม สวัสดีครับ